วันนี้ที่มาที่นี่ ที่ที่เราได้จัดแยกเป็น State Quarantine ให้กับพระภิกษุสงฆ์ ซึ่งท่านเหล่านั้นได้เดินทางไปแสวงบุญที่ ประเทศอินเดียนะครับแล้วก็ท่านก็ได้เดินทางกลับมา กว่าสองร้อยรูปนะครับประมาณสองร้อยสามสิบรูป ถึงแม้ว่าท่านจะอยู่ในสมณเพศนะครับเอ่อเราก็มีความจำเป็นที่จะขอให้นิมนต์ให้ท่านมา ทำการกักกันโรคอยู่ที่นี่ซึ่งที่นี่ก็เป็น เป็นที่ที่เราจำกัดไว้สำหรับ พระภิกษุสงฆ์ของพวกเราเท่านั้นนะครับตั้งสองร้อยกว่ารูป ก็เป็นข่าวที่น่ายินดีที่ทั้งสองร้อยกว่ารูปเนี่ยยังไม่มีรูปไหนที่ มีการติดเชื้อ ก็มาที่นี่ก็มีความสะดวกสบายสำหรับพระทุกรูปนะครับทางโรงพยาบาลสงฆ์กรมการแพทย์เนี่ย จัดให้มี แต่ละรูปเนี่ยอยู่ในห้องเดียวนะครับ มีพระพุทธรูปพร้อมอยู่ทุกห้อง ตามหลักของศาสนานะครับแล้วก็ได้มีการทำการประกาศให้ที่นี่เป็นที่พำนักของสงฆ์ นะครับเพื่อให้ถูกต้องตามพระธรรมวินัยทุกเรื่อง